การพูดตรงเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีถ้าพูดตรงมากเกินไป จนทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีก็ไม่ควรพูดนะคะ คนเราทุกคนนะคะเวลาใครมาพูดว่าเราทำไม่ได้ เราไม่สวย เราเป็นคนไม่ดี หรือมาพูดให้เรารู้สึกด้อยค่าในตัวเอง เป็นคนที่ไม่มีคุณค่า เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราไปพูดให้เขารู้สึกและคิดแบบนี้นะคะ เขาก็จะวิเคราะห์มาอีกทีว่าเราดูถูกเขา เราไม่ให้เกียรติเขาทันที ดังนั้นค่ะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นคิดกับเราแบบนี้ และไม่อยากทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่า หรือรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีจนมองมาเห็นตัวเราด้วยนะคะ ก็จงมีสติในการพูด เวลาจะพูดอะไร ถ้าพูดตรงเป็นสิ่งที่ดี และบางทีถ้าเราจะพูดตรงก็ให้เราคิดว่า การที่เราจะพูดตรงๆ ข้อนี้จะส่งเสริมหรือว่าส่งผลให้คนอื่นด้อยค่าหรือส่งเสริมให้คนอื่นรู้สึกดี ดังนั้นค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยรักและส่งพลังจากครูหงฟ้าค่ะ